ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงาน สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ ภายใต้การบริหารงานของนางพวงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ ภารกิจงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 มีดังต่อไปนี้ วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพวงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีถวายราชสักการะ วางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี และเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 โดยมีนายวุฒิพงษ์ใจยศ นายอำเภอหนองวัวซอเป็นประธาน ณ สระน้ำสาธารณะองค์การบริหารส่วนตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพวงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ พร้อมด้วยนางสาวเบญจพรสารีแก้ว ครูศูนย์การเรียนรู้เข้าร่วมโครงการประชุมสัญจรประจำเดือนมิถุนายน เพื่อติดตามและพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดส่งเสริมและการสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีครั้งที่ 6 และได้รับเกียรติการเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต กิจกรรมหลักที่ 3 การประเมินมาตรฐาน สสปชต ของตำบลน้ำพ่น ตำบลหมากย่า และตำบลกุดหมากไฟ และได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมโครงการแนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน กรณีศึกษา หมู่บ้านคีรีวงกต ตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี หลักสูตรการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี และศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้า จากศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ณ ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพวงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ประชุมประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 เพื่อวางแผนการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ เพื่อให้ดำเนินการเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ ณ ห้องประชุมสัตบรรณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพวงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ พร้อมด้วยข้าราชการครู คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลหนองวัวซอ และคณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลหมากย่า เข้าร่วมพิธีเชิญแจกันดอกบัว ประทานถวายแด่พระพิพัฒน์วชิราคม วิหลวงพ่อเจริญฐานยุตตโต เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคลครบ 64 ปี โดยมีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี ณ วิหารเฉลิมพระเกียรติวัดโนนสว่าง ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ พร้อมด้วยคณะนิเทศ ลงพื้นที่นิเทศติดตามและให้กำลังใจ คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 8 ตำบล ในการจัดกิจกรรมปรับพื้นฐานนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และภาษาไทย ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 8 ตำบล วันที่ 12 และ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพวงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรมค่ายพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การแข่งขันทักษะวิชาการ นักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองวัวซอ ได้แก่การแข่งขันทักษะการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ ทักษะการเขียนเรียงความ ทักษะการอ่านบทร้อยกรอง ทักษะทางคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน ทักษะด้าน ICT ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะถ้าคุณแน่อย่าแพ้สกร ทักษะการอ่านจับใจความ และทักษะการอ่านเร็ว โดยมีนางสาวสุภาพรพวงบุปผา กลุ่มวิชาภาษาต่างประเทศ นางสาวธารินีคำบุตรดี กลุ่มวิชาภาษาไทย และนางสาวพรปวีกั้นกลางกูล กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์ ครูจากโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมเป็นกรรมการ ณ ห้องประชุมสัตบรรณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ พร้อมด้วยคณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอน ด้านทักษะการดำเนินชีวิตรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยมีนายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี วันที่ 16 และ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแข่งขันทักษะวิชาการ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมมณฑาทิพย์หอ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 18 และ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพวงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ เข้าร่วมประชุมสัญจรคณะผู้บริหารกลุ่มสำนักงาน สกรประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี ประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 2 การจัดการแข่งขันมหกรรมทักษะวิชาการ นายทองเพชรล่ามแขกได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะ1คน1อาชีพ และนายอดุลเจริญสุข นางสุพรรณพันพรหม นางทองสุขเสนาอุดร ได้รับรางวัลชนะเลิศ ทักษะเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน ผักปลอดภัย ณ ห้องประชุมโรงแรมหนองคายธานีวิลล่า อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย วันที่ 23 และ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพวงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาบุคลากร การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนางนงลักษณ์แก้วนาเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเพ็ญ เป็นวิทยากร ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพวงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ มอบหมายให้คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 8 ตำบล จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จิตอาสา นักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองวัวซอ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 8 ตำบล อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางพวงเพชรวิเศษชู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ มอบหมายให้นางสาวสวรักษ์พิมพูลาศตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรมการอบรมให้ความรู้ภัยจากบุหรี่ไฟฟ้า โดยมีดาบตำรวจประภาวิทย์พิกุลศรีผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.หนองวัวซอเป็นวิทยากร ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี